เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมออกไปของหนึ่งในแกนหลักสำคัญสำหรับแดนกลางของทีมเราอย่างทางฟาบินโญกันก่อนเลย ว่าเขากำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรอัลเอติฮัดในประเทศซาอุดิอาระเบียที่จัดการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะอย่างเป็นทางการเข้ามาที่ 40 ล้านปอนด์ ข้อเสนอดังกล่าวได้รับการตอบรับจากทางลิเวอร์พูลที่อนุญาตให้เขาเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อเซ็นสัญญากับว่าที่สโมสรใหม่จากทางตะวันออกกลางต่อไปได้ตามลำดับ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้มันก็มีกระแสข่าวจากประเทศเยอรมันที่ได้ระบุว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกำลังเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้ชิดและพร้อมจะเสียบแทนทันทีหากดีลการย้ายไปอัลเอติฮัดดังกล่าวมีอันต้องล่มไป ทว่าล่าสุดแอนดี้ฮันเตอร์นักข่าวจากทางเดอะการ์เดียนสื่อเชื่อถือได้แดนผู้ดีก็ออกมายืนยันว่าตัวของดาวเตะวัย 29 ปียังคงตั้งใจจะย้ายไปอยู่กับทางอัลเอติฮัดเว้นเสียแต่ว่าจะมีอะไรมาทำให้เขาเปลี่ยนใจได้แบบกระทันหัน เยอร์เกนคล็อปเป็นคนบอกเองเลยอย่างไม่ต้องสงสัยว่าเขาต้องการมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมเนื่องด้วยสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญในอนาคตอันไกลนี้ฮันเตอร์กล่าว จอร์แดนเฮนเดอร์สันกำลังจะได้กลับไปร่วมงานกับสตีเฟนเจอราร์ดอีกครั้งที่อัลเอติฟาส่วนทางฟาบินโยเองถึงจะได้รับความสนใจเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ตัวของเขาเองก็ยังคงจะเตรียมไปย้ายอยู่กับทางอัลเอติฮัดในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าเหมือนเดิมเว้นเสียแต่ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายหรือเกิดการเปลี่ยนใจแบบไม่คาดฝันของตัวเขาเองขึ้นมา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้เรามาดูอีกคนหนึ่งที่มีข่าวตีคู่กันขึ้นมาเลยกันบ้าง นั่นก็คือทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมของเรานั่นเองหลังจากดาวเตะทีมชาติอังกฤษจ่อย้ายไปอยู่กับทางอัลเอติฟาอย่างยิ่งยวดเมื่อเงื่อนไขค่าตัวของเขาก็สามารถตกลงกันได้แล้วระหว่างทั้งสองสโมสรที่ตัวเลข 12 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกต่างหาก เช่นเดียวกันกับเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะที่ก็สามารถตกลงกับทีมดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียได้แล้วตั้งแต่เมื่อ2สัปดาห์ก่อน ล่าสุดการย้ายทีมของเขาก็ใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นไปอีกขั้นเมื่อเจ้าตัวได้ผ่านการตรวจร่างกายกับว่าที่สโมสรใหม่ของเขาในส่วนแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะมีการนัดหมายการตรวจร่างกายเพิ่มเติมในส่วนที่2ตามมาในเร็วๆนี้อีกด้วยซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด จอร์แดน เฮนเดอร์สันได้ผ่านการตรวจร่างกายในส่วนแรกสำหรับการจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของสโมสรอัลเอตติฟาแล้วโรมาโนยืนยันผ่านหน้าทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา การตรวจร่างกายในส่วนที่2ของเขาจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้แต่มันจะตามมาในอีกไม่ช้าจากนั้นมันจะมีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า ลิเวอร์พูลจะได้ค่าตัวสำหรับการย้ายทีมของเขาที่ 12 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมส่วนสัญญายาวระยะเวลา 3 ปีก็สามารถตกลงกันได้แล้วตั้งแต่เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน Here we go confirm มาพูดถึงนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางของทีมเรากันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวหนาหูกับทีมของเรามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นโรเมโอ ลาเวียมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อวานนี้มันก็มีรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ที่ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลหวังว่าจะสามารถปิดดีลการคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมได้ภายในช่วงสิ้นเดือนนี้เพื่อให้เขาได้มีเวลาเตรียมทีมกับทีมของเราก่อนการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาอัปเดตถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเองเมื่อคืนนี้ ทั้งนี้โรมาโนยืนยันว่ามันมีการเดินหน้าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับตัวแทนของนักเตะมาอย่างต่อเนื่องและทีมงานซื้อขายของสโมสรก็กำลังหารือเรื่องค่าตัวของเขากันอยู่กับทางเซาท์แฮมป์ตันควบคู่ขนานกันไปพร้อมกัน ซึ่งนี่เองจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่เรายังคงต้องให้การจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดว่ามันจะมีความคืบหน้าอะไรออกมาในเร็ววันนี้หรือไม่อย่างไรกัน ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าการทำงานในดีลการคว้าตัวโรเมโอ ลาเวียมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันอยู่นะโรมาโนกล่าว พวกเขาไม่เพียงแต่มีการพูดคุยกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขามาอย่างต่อเนื่องเท่านั้น แต่มันยังมีการหารือกันถึงค่าตัวสุดท้ายที่ทางเซาท์แฮมป์ตันต้องการในการจะปล่อยตัวนักเตะออกมาด้วย แม้กระนั้นเขาก็ไม่ใช่เพียงเป้าหมายเดียวของทางลิเวอร์พูลแต่มันเป็นคนที่พวกเขาจริงจังเป็นอย่างมาก ทั้งนี้แม้โรมาโน่จะไม่ได้บอกตัวเลขค่าตัวในการย้ายทีมออกมา แต่จากการรายงานข่าวของสื่อก่อนหน้านี้ก็เชื่อว่าระยะห่างที่ทั้งสองฝ่ายยังเห็นไม่ตรงกันนั้นอยู่แค่เพียง 10 ล้านปอนด์เมื่อทางเซาท์แฮมป์ตันอยากได้ค่าตัวของนักเตะที่ 50 ล้านปอนด์ส่วนทางลิเวอร์พูลไม่อยากจะจ่ายเกินกว่า 40 ล้านปอนด์ซึ่งก็ทำให้เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วดีลนี้น่าจะสามารถหาข้อยุติตกลงร่วมกันได้โดยเร็ว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆมาขยับดูภาพกว้างสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้นักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมแล้ว 2 ราย ได้แก่ทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ที่ย้ายมาจากไบรตันด้วยสนนราคา 35 ล้านปอนด์และโดมินิกโซบอสไลที่เราไปฉีกสัญญาคว้าตัวมาจากทางอาเบราฟซิกด้วยสนนราคา 60 ล้านปอนด์ แต่จากการที่เราต้องเสียผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์ไปแล้วก่อนหน้านี้ถึง 3 ราย ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางนาบีเกอีตาอเล็กซ์ เกรตเชมเบอร์เลนและเจมส์มิลเนอร์ที่ต่างก็อำลาสโมสรของเราไปหลังจากพวกเขาหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ตอนสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา ประกอบกับอีก2แข้งแกนหลักในแดนกลางของเราทั้งทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโยเองก็เตรียมเก็บข้าวของย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองที่ซาอุดิอาระเบียนั่นจึงทำให้แผนการของทีมมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่ต้องการมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มอีกแค่เพียงคนเดียวเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางแต่มันอาจจะต้องมีการขยับขยายออกไปมากกว่านั้นหากสามารถหาคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสม เมื่อทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ยืนยันเลยว่าเราจะได้มิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาอย่างน้อย1คนส่วนคนที่2หรือ3นั้นจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และโอกาสที่เหมาะสม แม้ว่ามันจะมีการรอคอยกันมาเป็นลำดับแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้มีปัญหาใดๆสำหรับการเสริมทัพเพิ่มเลยนะดอยกล่าว ในทางตรงกันข้ามพวกเขากำลังเดินหน้าผลักดันแผนการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาอีกอย่างน้อย1คนให้ทันก่อนเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกนัดแรกกับเชลซีในวันที่ 13 สิงหาคมส่วนในรายอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวใหญ่ที่สุด ซึ่งน่าจะสร้างความเป็นกังวลใจให้กับเพื่อนๆ ก่อนการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะกลับมาเปิดฉากในอีกไม่นานนี้ มาทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ตัวใหม่ป้ายแดงของทีมเราไม่ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือในแคมป์เก็บตัวที่ประเทศเยอรมันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทั้งๆที่เมื่อกลางสัปดาห์เขาเองก็เพิ่งจะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมของเราสามารถคว้าชัยชนะเหนือทางคาสลูมาได้ 4-2 ทำให้มันเกิดข้อสงสัยกันว่าเขาจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนหรือไม่อย่างไรกัน ล่าสุดความเป็นกังวลดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าจะกลายมาเป็นความจริงมาทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมายืนยันว่าโซบอสไลมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้า ทั้งนี้มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่เขาได้รับจากเกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องดังกล่าวแต่มันเป็นอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นระหว่างการฝึกซ้อมที่จะทำให้เขาต้องเข้ารับการสแกนอาการอย่างละเอียดต่อไปตามลำดับ แม้กระนั้นมันก็เป็นที่เชื่อกันว่านี่ไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสแต่ตัวของโซบอสไลมีอาการบวมที่ข้อเท้าและลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะเสี่ยงให้เขาลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับทางกรอยเทอร์เฟิร์สในวันจันทร์นี้ด้วย ด้านเอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ออกมาอัปเดตถึงสถานการณ์ดังกล่าวไปในทิศทางเดียวกันโดยเขาระบุว่าโซบอสไลยังไม่ต้องใช้ผ้าพันไปที่ข้อเท้าแต่อย่างน้อยที่สุดมันจะทำให้เขาพลาดการลงเล่นและการฝึกซ้อมในช่วงหลายวันสุดท้ายของแคมป์เก็บตัวที่เยอรมัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ